สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามช่องโบศรี บีพีฟาร์มค่ะมื้อนี้โบสิพามาอ่าอนุบาลต้นกล้าค่ะอ่าอาทิตย์นี้ก็ฮอดรอบอนุบาลต้นกล้าแล้วนะคะ แล้วก็จะพามาเบิ่งอ่า ต้นกล้าอายุสองมื้อสิบแปดมื้อนะคะแล้วก็มีส่วนหนึ่งที่ลงกล่องอ่าอนุบาลไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งว่าอ่าเคล็ดลับบ่ให้ต้นยืดเนี่ยเป็นจั่งใดนะคะ เพราะว่ามือใหม่หลายคนก็ ขั้นตอนในการ เพาะในถาดเพาะแล้วก็อนุบาล จะเฮ็ดต้นยืดหลายคนค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้โบสิให้เบิ่งค่ะ ตัวนี้โบก็อนุบาลมาแล้วนะคะย่างกองหนึ่งตัวนี้เพิ่งไปเจาะฝามาเมื่อกี้ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเปิดน้ำใส่อยู่ค่ะ เดี๋ยวจะมาผสมใส่กัน เดี๋ยวจะมาเบิ่งต้นกล้าถาค่ะ ตัวนี้จะเป็นต้นกล้า เอ้ย ตัวนี้จะเป็นต้นกล้าอายุ สองมือแล้วค่ะ โบเอาออกแดดในมือที่สองแล้ว นี่ ตัวนี้ โบใส่ถาดกะประมาณหนึ่งสองประมาณถาดสามนิ้วค่ะ ลึกแน่ก็คือถาดเท่าใหญ่ส่ำใดใส่ เวลาเราใส่ฟองน้ำใส่อันนี้แล้วเราต้องเติมให้เต็มค่ะบ่แม่นว่าเติมแค่ส่ำนี้แค่ท่วมฟองน้ำค่ะ เติมให้เต็มอย่าให้เหลือขอบไว้หลายนะคะ เพราะว่า ถ้ายังขอบไว้เนี่ย ต้นกล้าของเราสิโน้มหาแสงค่ะสิโน้มหาแสงฝั่งนั้นฝั่งนี้ค่ะ เพราะว่าขอบตรงนี้มันจะบัง และเฮ็ดให้ต้นกล้าของเรายืดค่ะ นี่เติมให้เต็มเต็มแบบนี้เลยค่ะ นี่ ตัวนี้ก็เป็น ตัวนี้บ่ทันได้เติมน้ำน้ำลดลงแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นต้นกล้า มือที่แปดแล้วค่ะ ตัวนี้แปดมือแล้ว นะคะ อ่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ตอนขั้นตอนที่ ต้นกล้าเฮาเจ็ดมือแล้วเฮาสิเริ่มเติมปุ๋ยนะคะ คุณผู้ชมหลายคนน่ะ เวลาเทน้ำเปล่าออกแล้ว ฟองน้ำมันจะแห้งแม่นบ่คะ ฟองน้ำมันจะแห้งอ่ะเฮ็ดให้เบิ่งฟองน้ำมันจะแห้งแบบนี้มันบ่มีน้ำเวลาเติมปุ๋ยใส่แล้ว อ่า ฟองน้ำมันสิลอย ฟองน้ำมันสิลอยอยู่ประมาณจั่งซี้นะคะสิลอยอยู่จั่งซี้ ให้คุณผู้ชมกดลงไปเด้อค่ะ อย่าให้อย่าปล่อยให้มันลอยอยู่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 เทิงน้ำแบบนี้กดลงไป ให้มันน้ำมันเต็มฟองน้ำอยู่คือเก่าบ่ซั้นรากของเขาที่มันอยู่เทิงๆนะคะ มันจะบ่ได้รับ อ่าน้ำบ่ได้รับปุ๋ยแล้วเขาก็จะแคะแกรนแล้วก็บ่ใหญ่นะคะ อ่าบ่ใหญ่ตามอายุของเขานะคะ และมีลักษณะที่ แคละนะคะ เพราะว่ารากของเขาจะอยู่เทิงแบบนี้ค่ะ เห็นบ่ตัวนี้รากลอยตัวนี้โบด อ่าอันนั้นไว้ซื่อๆเพื่อเพื่อเพื่อต้นข้างในมันตายก็เลยเอาอ่าเน็บไว้ซื่อๆนะคะคือรากมันอยู่เทิงอย่างสิธาตุฟองน้ำมันลอยอยู่เทิงแบบนี้มันก็จะบ่ได้รับน้ำบ่ได้รับอ่า ปุ๋ยนะคะมันก็เลยจะแขะแกนนะคะตัวนี้ก็ต้องระวังไว้นะคะ เฮ็ดเห็นฟองน้ำหนาฟองน้ำมันเปียกอยู่อย่างสี่ตลอดเลยบ่ว่าจะขั้นตอนใดตั้งแต่ขั้นตอน ตั้งแต่เริ่มรับแสงแล้วก็ อ่า อนุบาลใส่ปุ๋ยอย่างนี้นะคะ โอเค นี่น้ำล้นแล้วเดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนค่ะ ตัวนี้เป็นต้นกาผักสลัดเอ่อน่าจะเป็นกรีนโอค่ะตัวนี้อายุ สิบห้ามือมือนี้แล้วนะคะที่โบจะเอาลงกล่องอนุบาลค่ะเพราะว่า เบิดกล่องปลูกแล้วใส่เบิดทุกอันแล้วนะคะก็เลยจะอนุบาลนะคะเดี๋ยวมาเบิง เตรียมอนุบาลกันเลยค่ะ นี่เขาก็ได้เตรียมน้ำในกล่องอนุบาลของเขาแล้วนะคะตัวนี้อยู่ประมาณ สี่ สี่สิบลิตรค่ะเดี๋ยวโบจะเติมปุ๋ยด้วยค่ะ ใส่ปริมาณ สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรค่ะ ตัวนี้เป็นแก้ว ได้มาเติมปุ๋ยเอลงไปค่ะ หนึ่งตัวนี้โบจะใส่แค่หนึ่งร้อยซีซีนะคะเพราะว่าโบใส่น้ำบาดาลค่าค่าค่าน้ำมันจะสูงอยู่แล้วโบก็เลยโบใส่หลายก็ใส่ ใส่แค่หนึ่งร้อยซีซีค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมที่ใส่น้ำบาดาลใส่น้ำอีหยังก็ใส่สามซีซีปกติก็คือจะได้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบซีซีนะคะต่อต่ออ่ากล่อง กล่องปลาแซลมอนแบบนี้นะคะ ตัวนี้โบลดลงเองซื่อๆค่ะเพราะว่าอนุบาลก็ซื่อๆ แต่ว่าคุณผู้ชมเพชรก็ใส่สามซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อน น้ำมุมเนี่ยกล้องเนี่ยสังค่ะกับคนเข้าไปให้มันทั่วถึงเพราะว่าปุ๋ย ย่านปุ๋ยมันนอนก้นค่ะ แล้วเติมปุ๋ยดี โอ้ ตัวนี้โบพามาเฮ็ด อ่า ประจำอาทิตย์ซื่อๆค่ะ คันคุณผู้ชมแบบอยากเห็นตัวที่โบพาปลูกแบบ อ่า คลิปเดียวจบเลยก็มีอยู่ใน อ่า ช่องนะคะ ในช่อง YouTube คุณผู้ชมก็เข้าไปค้นหาเบิ่งได้เลยนะคะ อ่ะ เรียบร้อย ปิดฝาค่ะ ตัวนี้เป็นกล่องปลาแซลมอนค่ะ ที่โบ อ่า เอามา มันเป็นกล่องเก่า ที่โบเคยปลูก อ่า เจาะ เจาะสิบลูกค่ะ ก็เลยเปลี่ยนกล่องใหม่เป็นเจาะแปดลูกค่ะ สุ่มกล่องเก่าก็เลยมาเจาะเป็นกล่องอนุบาลค่ะ อ่า เตรียมต้นกล้าเลย นี่ค่ะ ต้นกล้าของเราแล้วก็ถ้วยปลูก ฉีกออกมาเลยค่ะ ฉีกออกมาแบบนี้เลย แบบนี้ บีบน้ำออก ใส่จากก้นถ้วย เข้าไปแบบนี้ ให้อยู่ประมาณนี้ค่ะ ไปครึ่งครึ่งของฟองน้ำเนี่ยค่ะ หรือว่าเกินครึ่งมาจะน้อยใส่ประมาณนี้ ใส่ประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อว่าน้ำลดน้ำหยังก็ฟองน้ำจั่งสิได้จุ่มนะคะ แล้วก็เสียบลงไป ที่ฮะ นี่บีบน้ำออกเลยค่ะ คุณผู้ชมต้องสังเกตเบิ่งว่า อ่า รากฟองน้ำเขาจะถึงน้ำหรือบ่นะคะ เอาเข้าไปแบบนี้ ถ้าจุ่มลงไปแล้ว ยกขึ้นมา มันแตะแค่รากจั่งซี้เขานี่บ่เอาเด้อค่ะ ต้องให้จุ่มฟองน้ำเปียกเลย แบบนี้ ยกขึ้นมาเนี่ย มันจะเปียกน้ำเลยค่ะ ให้มันเปียกแบบนี้เลยนะคะ เราจะบ่เอาแค่แตะๆแบบนี้ เพราะว่าต้นกล้าเขายังอ่อนอยู่ รากเขายังอยู่ข้างบนอยู่นะคะ เราต้องให้เขาเปียกน้ำชุ่มๆจริงๆ ส่วนมากกล่องปลาแซลมอนสิบ่ค่อยมีปัญหาค่ะ สิมีปัญหาคือกล่องกุ้ง เพราะว่า อ่า ไอ้ฝาเขามัน มีลักษณะที่จะโป่งขึ้นข้างบนมาก หลายกว่ากล่องปลาแซลมอนค่ะ ต้องให้ฟองน้ำถึงหรือท่วมขึ้นจนตรงนี้เลยค่ะ จั่งสิถูกต้อง อ่า ฉีกออกมา บีบน้ำออก แล้วก็ใส่ถ้วยปลูก ที่เราใส่ถ้วยปลูกแบบนี้เพราะว่า อ่า เราบ่อยากรบกวนรากของเขาหลายเด้อค่ะ หรือผู้ใดสิใส่ทางนี่บ่ มันก็จะหย่อนยากแหน่จักหน่อยเนี่ยค่ะ รากของเขามันก็จะไปปลายกับก้นขอบถ้วยแล้ว เนี่ยค่ะ มันจะดันลงยาก ถ้าเราลงทางนี้มันต้องได้ดันลง เอานิ้วลงดันลงแบบนี้มันก็จะยากอีกค่ะ เราใส่เอาส่วนทางใบใส่ไปจะง่ายกว่าแบบนี้ แล้วแล้วสุกลงถ้วย โอเค เดี๋ยวโบจะเฮ็ดให้ทั้งเบิดเลยค่ะ ตัวนี้ก็เป็นต้นกล้าที่โบได้อนุบาลไว้ คือรอบนี้โบอนุบาลอยู่ เอ่อ โบปลูกอยู่ อ่า สาม สามแผ่นฟองน้ำค่ะ สามแผ่นฟองน้ำ ส่วนพวกนี้เอามาเลี้ยงไว้สิปลูกผัก ขึ้นช่ายปลูกผักไทยปลูกผักต่างๆค่ะ ตัวนี้เป็นกล่องอนุบาลเก่านะคะ ซุมนี้โบก็สิเฮ็ดกล่องอนุบาลใหม่ทั้งเบิดเลย กล่องปลูกก็อยู่ฝั่งทางพุ่น คือโรงเรือนน้อยโบได้ย้ายไปอยู่ทางพุ่นแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ โอเคค่ะ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งการอนุบาลต้นกล้าค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาการปลูกเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ทักมาถามโบก็ได้ โบก็จะให้ อ่า เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆไปนะคะ โบก็บอกไว้ทุกคลิปว่าโบก็บ่ได้เป็นคน คนปลูกผักอันนี้เก่งนะคะ โบเพิ่งมาศึกษามาปลูกประมาณได้ปีกว่าเท่านั้นเองนะคะ อาจจะบ่รู้ลึกถึงค่านั่นค่านี่อิหยังต่างๆมากมายที่เป็นหลักการนะคะ แต่ว่าคันให้ลงมือเฮ็ด เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้จั่งใดนี่คือโบเฮ็ดเป็นเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำคุณผู้ชมได้นะคะ บ่น้อยก็หลายเติบนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็มีคุณแม่ทางอำ อะ อะ <coughs> ทางจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ มาเยี่ยมชม ก็คือขับรถมานะคะ มาอยู่อำเภอเขมราฐนี่ค่ะ ระยะห่างกันประมาณหกสิบ ห้าสิบห้าถึงหกสิบกิโลนะคะ กะเพิ่นกะมาเบิ่งสวนนะคะ มา อ่า มื้อนี้มาซอยลงต้นกล้าในกล่องพร้อมนะคะ บางตอนเที่ยงนะคะ กะขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เอ็นดูนะคะ <laughs> แม่ค้าต้นน้อยๆผู้นี้นะคะ อ่า เนี่ย <laughs> ว่าจะเอายังลืมเลย <laughs> เมื่อกี้มีคนทักมานะคะ ลืมเลยนะคะ โอเค ขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันค่ะ สำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีค่ะ